สวัสดีค่ะ วันนี้เราสองคนจะมาทำอะไรคะ
ช็อคหน้านิ่มแต่ว่ามีแต่หน้านิ่มเขากินแต่หน้านิ่ม
<laughs> ขนมปังไม่มีเหรอคะ
ไม่มีไม่กินไม่เอา ทำเป็น
<laughs> ส่วนผสมมีอะไรบ้างคะวันนี้
มีนมข้นจืดหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมน้ำตาลทรายหกสิบห้ากรัม น้ำหนึ่งร้อยกรัมแป้งข้าวโพดสิบห้ากรัม ผงโกโก้ยี่สิบกรัมเนยจืดห้าสิบกรัมแล้วก็ผงวุ้นหนึ่งส่วนสองช้อนชา
แล้วเราจะทำยังไงกันดีคะ อุปกรณ์
เราใช้หม้อไฟฟ้าแหละ
ติ๊งหม้อไฟฟ้า
แล้วก็ตักเนาะ เริ่ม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 
เกิดการผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรค่ะ เรามาเริ่มทำกันต่อดีกว่า
เดี๋ยวเอาอันนี้แป้งข้าวโพดนะแล้วก็ใส่ละลายนมไว้ก่อน มันจะได้ไม่จับตัวเป็นก้อนด้วย นมกูหก ให้มันละลายให้มันละลาย ให้มันละลายให้มันละลายให้มันละลาย แล้วไหม ละลายแล้วไหม
ให้อะไรละลายคะ
ให้แป้งข้าวโพด
นมแป้ง แต่ตอนนี้ดิฉันว่า น่าจะไม่ใช่แค่นมกับแป้งแล้วค่ะ ดิฉันก็น่าจะละลายไปด้วยนะคะ
ใส่หม้อนะ
ต่อค่ะ
ใส่ผงโกโก้ น้ำตาล
โหน้ำตาลดูเยอะมากเลยค่ะ
เอาจริงๆน้ำตาลน่าจะใช้เป็นของที่แบบมันละเอียดกว่านี้มันจะได้ละลาย
นี่เม็ดน้ำตาล
ละลายง่าย อ่ะแล้วก็ใส่ผงวุ้นไปเลย เดี๋ยวเราคนให้เข้ากันก่อน เพื่อ ไม่รู้ แล้วเราก็ใส่ อะไรวะ ใส่นม อันนี้ยังไม่ต้องเปิดไฟนะ แล้วก็ค่อยๆตีไป
นมนี้ไม่ต้องยังไม่ต้องใส่หมดนะคะ ค่อยๆทยอยใส่นะคะ
ใช่
เสร็จแล้วตามด้วย
ใส่น้ำ
น้ำเปล่าค่ะ ค่อยๆทยอย
อันนี้ไม่ต้องเปิดไฟนะ
เราจะรู้ได้ยังไงคะว่ามันได้ที่แล้ว
ไม่มีมันจะไม่มีผงโกโก้ที่แบบเป็นก้อนๆจำเป็นก้อนๆมันจะแบบ ละลายหมด ละลายหมดเลย
ดูจากสีนะคะ ดูจากสี
เข้มมาก
ใส่นมที่เหลือลงไปให้หมดเลย แล้วก็คนต่อนะคะ
ทีนี้พอโกโก้เริ่มละลายเริ่มเข้ากันแล้วนะ เปิดไฟ แล้วก็คนอย่าหยุดคนพยายามอย่าหยุดคนเพราะว่า ตัวนี้มันควบคุมไฟไม่ได้อะ เดี๋ยวมันไหม้ ร้อนช้าด้วย
ต้องบอกนิดนึงว่าหม้อใบนี้นะคะ เป็นหม้อกิตติมศักดิ์ ซึ่งทางเราได้มาจากชิลินโดค่ะ บังเอิญมีคนประมูลเล่นๆ แต่ได้มาจริงๆ น่ารักดีนะคะ ใช้ได้เป็นเดือนๆเลย แล้วก็ยังใช้ได้อยู่ยังไม่ไม่พัง ใช้ทำอะไรได้หลายอย่างเลย
มันร้อนยังวะ
ร้อนเร็วมาก
เร็วกว่าเต่านิดนึง
เร็วกว่าเตานิดนึงค่ะ สีเริ่มเปลี่ยนแล้วเห็นไหม อ่า เริ่มเดือดแล้วนะคะ เห็นเห็นควันไหม เห็นควันไหม หม้อแบบนี้จะบอกว่าเดือดเร็วมาก ดู
เริ่มเดือดแล้วจะใส่แป้งข้าวโพดนะ
นี่นะคะ แป้งข้าวโพดค่ะ ค่อยๆใส่ไป แล้วก็พร้อมกับคนไปด้วยนะคะ อย่าหยุดคนนะคะ ต้องคน เร็วๆนะคะ
หนูเร็วมากเลย
หนืดเร็วมาก
ร้อน ว้า
อุ๊ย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 
ย
เกิดการปะทุค่ะ ภูเขาไฟปะทุนะคะ แต่ไม่ต้องตกใจค่ะ เรายังดำเนินการต่อไปได้ค่ะ นี่นะคะ แดงเลยเห็นไหม
สวยงาม
นี่นะคะ นี่คือประสิทธิภาพของหม้อใบนี้นะคะ เป็นหม้อที่เราได้มาจากชิลินโดค่ะ ประสิทธิภาพก็จะดีมาก ร้อนเร็วมากสำหรับคนที่ ไม่ค่อยซีเรียสเรื่องการใช้หม้อหรือว่าอุปกรณ์อะไรนะคะ ใช้ได้ค่ะ หม้อแบบนี้ หิวหิวมานะคะ ต้มมาม่าน้ำเดือดเร็วมาก
อันนี้จะตีต่อนิดหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวแอบเปิดไฟนิดหนึ่งให้แป้งมันสุกก่อน เปิดไฟอ่อน ไม่รู้จะอ่อนให้หรือเปล่า เดี๋ยวจะใส่เนยแล้วนะ
เริ่มได้แล้ว เห็นไหมเริ่มหนืดแล้ว นี่ ต่อไปก็คือต้องใส่เนยนะคะ เนยตัวนี้เราใช้เท่าไหร่คะพี่เบล
หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมค่ะ จะค่อยๆใส่ไป
หนึ่งร้อยห้าสิบกรัม ค่อยๆใส่ลงไป
อันนี้มันจะ ช่วยให้ตัว chocolate อ่ะ มันมันวาวนะ ใส่เยอะ ก็สับเป็นชิ้นเล็กๆก่อนก็ดีค่ะ อันนี้ก็ค่อยๆให้เขาละลาย แต่ว่า ไม่ต้องคนแบบเหมือนคนเร็วๆอะ
อันนี้ต้องค่อยๆคนนะคะ
เมื่อไหร่จะละลาย
ต้องเปิดไฟด้วยไหมคะ
ไม่ต้อง
อันนี้ไม่ต้องเปิดไฟนะคะ ค่อยๆคนไปเรื่อยๆให้ให้เขาละลายนะคะ
ใช้แค่ความหอมแล้วก็ความ มันวาวของเนยนะ ถ้าแบบว่าเปิดไฟแรงอะไรเงี้ย เนยมันอาจจะแตกมัน แล้วมันก็จะเป็นน้ำมัน เวลามันเซ็ตตัวเนี่ยอาจจะเป็นไข เหมือนมีความรู้
มันวาวแล้วเห็นไหม โอ้ น่ากินมากเลยค่ะ
แล้วก็รอให้มันเย็น
แล้วก็พักไว้ให้เขาเย็นนะคะ
นะ คือตี แบบคนไปเรื่อยๆจนกว่าจะเย็นอ่ะ
หอมมาก
ได้กลิ่นไหม
ได้กลิ่นเบ้า <laughs> คนไปให้เย็นๆนะคะ คนไปให้ถึงห้าโมงเลยค่ะ กำลังเย็นได้ที่
ตาม
<laughs> เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ chocolate ของเราก็ได้เลิกแล้วนะคะ น้องจะเซ็ตตัวเร็ว เซ็ตตัว จนเย็นแล้วนะคะ น่าจะประมาณสิบนาทีได้นะคะ เสร็จแล้วก็ให้นำมาเทใส่ภาชนะนะคะ หรือว่าจะเป็นถ้วยเป็นจานหรืออะไรก็ได้นะคะ เทลงไปเลย
โอ้โห
น่ากินไหมล่ะ
ยิ่งหนาๆยิ่งอร่อย
อันนี้จะเป็นสูตรลดน้ำตาลนะคะ เราจะใส่น้ำตาลแค่ห้าสิบ
หกสิบห้า
หกสิบห้า
หกสิบห้ากรัม เพราะว่าจริงๆสูตรสูตรต้นตำรับอ่ะ เขาใช้โกโก้ธรรมดา แต่นี้เราใช้โกโก้ดัต มันก็จะไม่ได้เข้มข้นเท่า เราก็เลยต้องลดปริมาณ น้ำตาลลง โกยโกยเถอะโยม
โกยให้หมดด้วยนะคะเพื่อความอร่อย
เอาเปลือง
อร่อยหรือเสียดายก็ไม่รู้นะคะ
โกยให้เกลี้ยง ให้เรียกดูความเด้งดึง
ดูความเด้งดึงของเขา
ดึง เอ่อ ดึงจนน่ากลัวว่ามันจะเซ็ตตัวหรือเปล่านะ เออมันจะเซ็ตตัวไหม
มันจะเซ็ตตัวไหมคะ
ให้หน้ามันรี อืม แล้วก็แช่ตู้เย็นได้เลย
เสร็จแล้วให้นำไปแช่ตู้เย็นนะคะ ค่ะ ตอนนี้พี่เบลกำลัง นำของนะคะ นำช็อคหน้านิ่มของเราไปแช่ตู้เย็น ใช้เวลาน่าจะประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ แล้วเราค่อยกลับมาดูว่า เอ่อช็อคหน้านิ่มของเราเนี่ยได้ที่หรือเปล่า ได้แล้ว ตอนนี้อันนี้เราใช้เวลาในการแช่นะคะ ประมาณหนึ่งชั่ว หนึ่งถึงสองชั่วโมงนะคะ มันก็จะได้เซตตัวเป็นลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาลองชิมกันนะคะว่า มันรสชาติมันจะโอเคหรือเปล่า นะ เอาแล้วนะ
เอา
อือหือนี่ เอาไหนดิ นี่
อร่อย อร่อยว่ะ สรุปก็คือทำสำเร็จแหละ อืม โอเค สรุปก็คือสูตรนี้ผ่านนะ ผ่านไปเลย ไม่ใช่ คือมันก็กินได้นั่นแหละ มันก็กินได้แต่ว่าเพียงแต่ว่าถ้าคนที่ไม่กินหวานอาจจะต้องลดน้ำตาลลงไปอีก เหลือประมาณสี่สิบกรัมก็ได้ อันนี้มันก็จะหวานไป เพราะว่าเราใช้โกโก้ดัตด้วย อืม ถ้าใช้โกโก้ธรรมดาอาจจะปรับลดปริมาณน้ำตาลหรือว่าโกผงโกโก้อะไรอย่างเงี้ย เพิ่มรสเอาตามใจชอบเลยนะคะ แต่วันนี้ก็คือกินได้เลย กินแบบของเล่นๆ แค่นั้นแหละ อืม พัง อันนี้ chocolate หน้านิ่มนะ การเช็คว่าเซ็ตตัวหรือเปล่านะ ตี